ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันอาทิตย์ การสนทนาธรรมแต่ละครั้ง หลวงตา ก็ให้ครูบาอาจารย์หมุนเวียน นะมาคุยพูดคุยธรรมะ จากประสบการณ์ แต่ละบุคคลเนาะมาเล่าให้ฟัง ส่วนใหญ่ก็พูดสิ่งที่ตัวเองเดินผ่านมา ว่าเห็นอะไรรู้อะไร เป็นอย่างไร นะ ธรรมะของตาเมื่อได้ฟังจากท่านไปแล้วเนี่ย เราเห็นอะไรบ้างในนั้น ปฏิบัติแล้วได้อะไร เนาะ ครูบาสังเกตว่าหลวงตาให้มา สนทนาคำแต่ละครั้งเนี่ย ท่านเห็นประโยชน์ครูบาสังเกตเห็นนะ เป็นประโยชน์มาก เพราะอะไร เพราะพวกเรามารวมตัวกันมากมาปฏิบัติกันอยู่ที่นี่เยอะหลายร้อยชีวิต มากันทุก สารทิศก็ว่าได้ในประเทศไทยนี้ทุกจังหวัด นะ นักปฏิบัติ ถ้าเกิดอะไรขึ้นในการปฏิบัติรู้เห็นอะไร เกิดสภาวะอย่างไร ถ้าไปคุยกันเองแล้วเนี่ย ผู้ปฏิบัติต่อผู้ปฏิบัติเนี่ย มันจะทำให้เกิดความล่าช้า มันจะทำให้สัญญา ที่จำได้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมาบวกกับสัญญาใหม่ นะมันจะเก็บเป็นสัญญาสืบเนื่อง จะเก็บเป็นข้อมูลใหม่เหมือนนกตาบอกเก็บเข้าใน memory card ใน memory card เห็นไหม ที่หลวงตาสอนเนี่ยเพื่อ มาทำลาย memory ตัวนี้ ให้มันเป็น โทรศัพท์ เครื่องเปล่าๆนี่คือวัตถุประสงค์นะที่ครูบาสังเกตเห็น แต่มาแต่แต่ถ้า มาฟัง จากครูบาอาจารย์ แล้วเกิดความสงสัย ถามตอบกันเนี่ย นะ สัญญาตัวนั้นจะหาย คือมันจะไม่เก็บ เพราะท่านจะรู้ว่าจะสมควรตอบอย่างไรกับบุคคลนี้ ยกตัวอย่าง ตัวครูบาเอง เกิดสภาวะขึ้นเนี่ย แค่ไปทำความสะอาดกุฏิ เอาไม้กวาดไปโดนมดตายเนี่ย ตายไม่ตายไม่รู้แต่ว่าโดนแล้วเนี่ย มีความรู้สึกว่ามันตาย เห็นไหม มันจะเสียดแทงนะ รู้สึกร้อนในอก นะ ตั้งแต่หกโมง เย็น จนถึงทุ่มนึงเนี่ย ก็ยังไม่หาย ยิ่งแน่น ทำไงทีนี้ออกยังไง ถ้าไปคุยระหว่างผู้ปฏิบัติกับผู้ปฏิบัตินี้ จะหาเหตุว่าเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ถูกไหม มาเลยออกไม่ได้ ครูบาก็เลย ขึ้นไปหาพระอาจารย์ทุยเนาะตอนนั้นน่ะ ไปกราบเรียนท่านว่าผมเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์ ผมกวาดไปโดนมดตาย ผมจะทำยังไง มันรู้สึกร้อนจุกแน่น เสียด แทงเข้าไปในหัวจิตหัวใจนี่ ท่านก็พูดไม่เยอะนะ เธอทำความสะอาดไม่ใช่หรือ เห็นไหม เธอไม่มีเจตนาจะไปฆ่าเนี่ย เชื่อไหมกรรมตัวนั้นตกเลยนะ แล้วท่านก็บอกว่าเอาอย่างนี้ ถ้ามีปัญหา โยนมาให้เรา เราจะรับผิดชอบเธอสิ่งที่เธอทำฮ่า เห็นไหมมีกำลังจิตกำลังใจมากเลย แม้ถึงแม้จะไม่คลายในขนาดนั้นแต่มันเบาลง มันโซบลงโซบลงแล้วก็หายไปนี่กรรมตัวนั้นตกไป เห็นไหมประโยชน์ นี่แหละการมาฟัง ฟังเพื่อเอาประโยชน์ อย่าฟังเอาโทษ บางทีเนี่ยการฟังธรรมะ สนทนาธรรมแต่ละครั้งเนี่ย ไม่ได้ฟังเพื่อเราจะเข้าใจในธรรมของท่านนะ ไม่จำเป็น นะ แต่ถ้า ประสบการณ์ตรงกัน อย่างน้อยท่านก็ยืนยันให้ได้ว่าอ๋อ มีคนเป็นเหมือนเราอยู่ ให้กำลังจิตกำลังใจเราได้ แต่ถ้าไม่เป็นเหมือนกัน ก็ทวน ออกมาจากสิ่งที่เราไม่พอใจไม่พอใจยังไง การลงมาฟังตรงนี้เนี่ย บางทีเนี่ยเหมือนครูบานะ ครูบาจะพูดตัวครูบาเอง ไม่อยากลงมา เพราะว่าท่านจัดเวลาวัน ทุกๆวันเวลาทุ่มหนึ่งถูกไหม สองทุ่ม และก็ ตีสี่ ครูบาบอกเลยว่าทุกตีสี่เนี่ยครูบาลงครูบาลงมาเกือบทุกวัน ยกเว้นป่วย ลงมาไม่ได้นับครั้งได้เห็นอะไร เห็นการฝืนแรกๆนะ มันไม่อยากลงมาหรอก เพราะว่าอะไร การฟังไลฟ์สดเนี่ย มันต้องเอาตัวกระทำเห็นไหมพาลงมาจากกุฏิ ความสะดวกสบาย มันก็ลดลง ไปฟังไลฟ์แห้งดีกว่า นะพี่คม ไลฟ์แห้งยังไง ก็ฟังโทรศัพท์ไง เปิดฟังโทรศัพท์นั่งที่กุฏิ แต่ถ้าท่านพูดสภาวะ ที่มันโดนเรา โดนใจเรามันหนีไม่ออกนะถ้ามาฟังไลฟ์สดเนี่ย มันจะเห็นอาการไง นี่แหละการปฏิบัติ การปฏิบัติเพื่อไปเห็นอาการ ที่มันดิ้น ด้วยความไม่พอใจนะ นั่นแหละถึงจะเกิดความรู้ จะเกิดวิชา แต่ถ้าเราเนี่ย พอใจในอาการนั้นๆมันเป็นสัญญา เก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆสืบเนื่องสืบเนื่องแล้วมันก็มีกำลังด้วยตัวนี้เนี่ย นี่แหละมันถึงทำให้เกิดความล่าช้า ในการปฏิบัติ ทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่นี่นี่เร่งรีบ กันทุกคนที่จะขนขวาย หาประโยชน์ ใส่จิตใส่ใจ ครูบาเห็นนะโอ้เนี่ยมีนิสัยกันอยู่ แต่ต้องทวนออกจากนิสัยนั้นๆออกมาซะก่อน มันถึงจะเกิดประโยชน์ นะ นี่แหละประโยชน์ของการฟัง แล้วทีนี้ สมัยแรกๆที่ครูบาเห็นหลวงตาไลฟ์สดนะครั้งแรกเลยนะ อยู่ห้วยหลวงปีหกสอง นะ อยู่ห้วยหลวง ความสะดวกสบายไม่เป็นอย่างนี้นะถือเอานะ ถือโทรศัพท์ไม่คีเจนถืออย่างเงี้ยกับน้าใหม่เปลี่ยนกันถือเพราะว่าชั่วโมงกว่าเนี่ยมันก็ปวดมือใช่ไหมก็ต้องเปลี่ยนกันถืออย่างเงี้ยเห็นไหม วันนั้นนะประมาณหกโมง ที่ครูบาเห็นนะ มีเก้าอี้ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ หน้าโรงครัว ห้วยหลวง มีเอฟเฟกต์ด้วย เอฟเฟกต์ยังไงเสียงจักจั่นร้องระงมเลยนะโอ้น่าฟังมาก ท่านก็เล่าไป เล่าสภาวะเข้มข้นมากเล่าการปฏิบัติของท่าน มีตอนหนึ่งที่ครูบาเห็นเนี่ยที่หลวงตาพูด ท่านเคยไปเป็นเจ้าอาวาส อยู่วัดภูถ้ำนก มุกดาหาร พรรษาสองท่านว่า หลวงตาไปเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นั่น โดยมีพระโหวตเกือบแปดร้อยรูปอ่ะ กูบอกโอ้เห็นไหม เจ๋งอยู่นะครูบาว่าทีนี้ สถานที่ตรงนั้นเนี่ยที่หลวงตาเล่าเนี่ย เป็นหมู่บ้านเขานับถือผี นับถือผีเส้นไหว้ แล้วก็ ยากจน แม้แต่ข้าวจะใส่บาตรก็ไม่มีหลวงตาพูดนะ เขาทำข้าวไร่ หาหน่อไม้หาผัก ล่าสัตว์ เป็นอาหาร พอหลวงตาไปอยู่เนี่ย ท่านก็ต้องคิดแล้วจะทำยังไง ท่านก็เลยไปหาผ้าป่า ผ้าป่าของท่านคือไปหาข้าวสาร ปลากระป๋องมาม่า พอได้มาเยอะแล้วเนี่ยท่านก็มาไว้วัด ท่านไม่ได้แจก ครูบาเห็นโอ้ฉลาดมากถ้าเป็นครูบานะจะแจกให้ชาวบ้าน แล้วชาวบ้านก็จะนึ่งมาให้เรา ฉัน แต่ท่านเอามาไว้วัด ให้ชาวบ้านเนี่ยมาหุงทำกับข้าวในวัด อ่าเพื่อจะดึงคนเข้ามาเนี่ย ทุกวัน นะได้ทาน ได้ร่วมกันทำกิจกรรมนึ่งข้าวเกือบยี่สิบหวดอ่ะ เห็นไหม ประสบการณ์เนี่ยไม่ธรรมดาเนาะแล้วทีนี้ พอชาวบ้าน พอ อยู่ได้แล้วท่านก็หาอุปกรณ์ เป็นไถ อุปกรณ์เป็นจอบ นะ ให้ชาวบ้านไปทำมาหากิน ท่านพูดนะ แล้วทีนี้ท่านจะเล่าเสร็จแล้วท่านพา พวกครูบาไปดูด้วย ประมาณ เกือบสิบกว่าปีที่ท่านไม่ได้ไปท่านเล่านะ ชาวบ้านรักท่านมากเหมือนที่ท่านเล่าทุกอย่างเลย ไปถึงนี่มีแต่คนร้องไห้ ครูบาไปเห็นแล้วโอ้พ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งที่ท่านทำ ท่านไม่ได้ทำเฉยๆนะ ท่านพูดแล้วก็ทำให้ดูด้วย เกิดประโยชน์มาก นี่ครั้งหนึ่งนะที่ครูบาเห็นเนี่ย แล้วอีกครั้งหนึ่งทีเนี้ย มีโยมนิมนต์ ไปจันทบุรี ประมาณปีหกสาม ไปจันทบุรี ครูบานี่แหละขับรถเอารถครูบาคันหนึ่งแล้วก็รถตู้เอ่อ เอ็ม จี คันหนึ่ง ไปสมัยนั้น ท่านก็ไปจันทบุรีขากลับท่าน แวะ ผ่านบ้าน บ้านตัวเองอะนะที่ชลบุรีท่านไม่ยอมเข้าไปเลย ท่านก็ชี้ให้ดูว่านี่บ้านกูหลังนี้ นี่ซอยนี้ แต่ไม่เข้าไป ถ้าเป็นเราล่ะโอ้โห พาแวะก่อนไปจันทบุรีแล้วถูกไหมเพราะมันเป็นทางผ่าน ท่านสอนอะไร ท่านบอกว่า กูจะอยู่เป็นหลักให้เขา เราจะดึงเขาเข้าวัด เห็นไหมเราต้องเป็นหลักให้เขาไง เราต้องดึงเขาเข้าวัดไม่ใช่ว่าให้เขาดึงเราเข้าไปบ้าน ที่ครูบาเห็นนะนี่แหละ ที่ครูบาแทบจะไม่กลับบ้านเลย ทั้งที่บ้านครูบาอยู่ใกล้ๆนะเจ็ดสิบกิโลเนี่ย ถ้าไม่มีเหตุครูบาไม่ไป จะขอกลับไม่เคยขอเลย มีเหตุยังไง ทางบ้านนิมนต์ เห็นไหมถ้าเราหลักมั่นคงเนี่ย ถ้าไม่เป็นขี้หลักปักขี้เลนเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ตามมา เห็นไหม แม่ก็ตามมาแม่บ้านก็ตามมา เนี่ย เราสังเกตเห็นหลวงตาไงโอ้ ท่านทำได้เนาะ นี่คือคำสอนที่แยบคายมาก ทำให้ดู พูดให้ฟัง นั่นแหละประโยชน์ เกิดประโยชน์มากและอัศจรรย์มากครูบาก็ได้ทำตามครูบาก็เห็นแล้วว่าการที่เป็นหลักให้ใครเนี่ยต้องมั่นคง คนคนหนึ่งเกิดมาเนี่ยเหมือนหนังละครเรื่องนึง ไม่ใช่หนังสั้นนะเป็นหนังซีรีส์ ต้องดูกันยาวๆเป็นตอนๆไป แม้แต่ครูบาพูดตรงนี้เนี่ย ก็อย่าพึงเชื่อนะ ต้องเห็น ด้วยตา และลงมือกระทำให้มันสำลิดผล ประสบการณ์ มันถึงจะตรงกัน ฟังไว้ ฟังไว้ก่อน ถ้าคิดว่าเราเข้าใจในการฟังนั้นคิดใหม่มันไม่เข้าใจหรอก เมื่อไหร่มันจะเริ่มเข้าใจ ให้เอาความรู้สึกตัวเนี่ย ตัดมันออก ตัดความเข้าใจออก นะ ลมนี่แหละจะเป็นตัวตัด ให้มันฟัง ด้วยสมาธิ ฟังด้วยความรู้สึกตัว ฟังแต่ละครั้งเนี่ย ให้มันเกิดความ อ พอใจไม่พอใจเห็นอาการต่างๆ นะ มันถึงจะเกิดความรู้แก่เรา นะ พี่คม ถาม มีมีใครที่จะ สนทนานะบางทีมัน เล่าคนเดียวมันไม่ใช่สนทนาเนาะอืม
ขออนุญาตครับครูบาครับ
อืม
อยากจะ สอบถามครูบาปูครับว่า อยากให้ครูบาปูแนะนำดีกว่าครับว่า
อืม
ระหว่างการบำเพ็ญไปด้วยนะครับก่อสร้างแล้วก็ดูลมไปด้วยเนี่ย มีประโยชน์ยังไงและ ช่วยในเรื่องของการภาวนา ยังไงอยากให้ครูบาชี้แจงแล้วก็แจกแจงรายละเอียดให้หน่อยครับว่าเพราะว่าผมเองเนี่ย เมื่อก่อนฝึกสมถะมาเยอะแล้วดูลมแบบตรงๆไม่ได้ก็เลยต้องใช้วิธีแบบครูบาอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า อ่าอ่า
เพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่ฝึกสมถะ มีจำนวนเยอะมีจำนวนมากก็เลยอยากให้ครูบาแนะนำแบบทำที่บ้านก็ได้หรือทำแบบใช้ชีวิตประจำวันนะครับ
อ่า เอาเอาเริ่มจากโยมดีกว่าเนาะ เพราะว่าครูบาเนี่ยเป็นฆราวาสมาสี่สิบเจ็ดปี ก็ถือว่ายาวนานพอสมควรเนาะ เห็นเห็นผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวมา ก็พอสมควร ตอนแรกๆเนี่ย ไม่ได้เจตนานะ ทำนิสัยพูดเรื่องนิสัยก่อน นิสัยนี่เป็นคนชอบทาน เป็นคนชอบเสียสละ มาตั้งแต่ต้น นิสัยครูบานะ เวลา ใส่บาตรเนี่ย ตักบาตรตอนเช้าเนี่ยครูบาจะตักบาตรตอนเช้าเกือบทุกวันเลยนะอยู่บ้าน แม่บ้านเขาจะเตรียมอาหารไว้ ก็มาใส่บาตร เวลาใส่บาตรเนี่ยจะต้องมีการหยาดน้ำถูกไหม หยาดน้ำ เวลาหยาดน้ำเนี่ย ครูบาไม่ได้ขอให้ตัวเองนะ ขอให้คนอื่นให้พ่อแม่มีความรู้สึกว่าอยากให้พ่อแม่ ลูกเมียเจ้ากรรมนายเวร ให้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก เนี่ยด้วยนิสัยนะ ขอให้คนอื่น ไม่รู้สึกไม่รู้สึกว่าตัวเองขาด เพราะเราทำไปแล้ว พอมาเจอครูบาอาจารย์ ท่านก็สอนเรื่องทาน ก่อนก่อนเจอหลวงตานะ ท่านจะสอนเรื่องทาน และก็จะเล่าชีวิต บ้าง ท่านก็พูดแต่เรื่องทานเป็นส่วนใหญ่ พอเราได้ยินเราก็พอใจที่จะทาน แล้วก็ ทานออกไป ท่านเปรยๆออกมาเราก็เอาไปให้ อย่างบ้านเราขายวัสดุก่อสร้างเนี่ยท่านต้องการเสามาทำโรงล้างบาตร มาทำที่ย้อมผ้า แล้วก็ขนวัสดุไปให้ท่านก็สร้างของท่านแล้วเราก็กลับ เราทำอย่างนี้เป็นประจำ โดยโดยไม่มีการไป ถวายหรืออย่างใดไม่มี ทำแล้วก็ทำเลย มันเป็นนิสัยใช่ไหมทำไปทำมากลายเป็นนิสัย แล้วทีนี้พอมาเจอหลวงตาเนี่ย ท่านจะเล่าเรื่อง ท่านไปอยู่วัดปักกุง หลวงตานะไปอยู่วัดปักกุงใหม่ๆเนี่ยเป็นพระใหม่เหมือนครูบานี่แหละ ท่านไปอยู่วัดปักกุงเนี่ยเห็นพระทำงาน สร้าง เจดีย์สร้างกำแพง ต้องผสมปูน ใส่โม่เนี่ยวันละเกือบสองร้อยโม่คิดดูอะ แต่ก่อนท่านไปยืนดูเขาไง ไม่ได้บวชมาเพื่อทำงาน ท่านคิดนะ ไม่ได้บวชมาเพื่อทำงานเราบวชมาเพื่อภาวนา เพื่อนั่งสมาธิเพื่อเดินจงกรม ถามว่าดีไหมดีอยู่ แต่มันเปลี่ยนยุคแล้ว มันต้อง ยุคทุกวันนี้เนี่ยมันต้องเร่งรีบ เพราะโลกทุกวันนี้มันร้อนไง ที่ครูบาสังเกตเห็นนะ ทีนี้ ท่านก็เลยไปลองทำงานกับหมู่คณะ หลวงตาก็เลยติดใจ มันได้กำลัง ตอนนั้นหลวงตายังไม่ได้ฝึกลมนะ ที่อยู่วัดปักกุงนะ ท่านมาในสายพุทโธ ใช่ไหม อ่าท่านมาในสายพุทโธ ท่านไม่ได้ฝึกลมแต่ท่านเต็มใจที่จะทำท่านเห็นว่ามันเหนื่อย พอไปเหนื่อยมันเหนื่อยเนี่ยไปนั่งสมาธิ มันมันมีกำลัง เพราะมันเป็นสมถะ สมถะที่เราทำงานเนี่ยมัน ร่างกายมันเหมือนเราไปนวด ไปวอร์ม เห็นไหมนักกีฬาต้องวอร์มซะก่อน warm up ซะก่อนถึงจะเล่น มันเลยมีกำลัง ครูบาก็ไม่รู้หรอก สังเกตเห็นว่า ความชอบ ครูบาชอบทำงานก็เลยจำจากหลวงตามานี่แหละมาทำ พอมาวัดเนี่ยครูบามีความรู้สึกว่า อยู่บ้านท่าน อย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น นะตอนเข้ามาเนี่ย เรารู้สึกว่าเราเป็นแขกไง ทำยังไงก็ได้ นะให้ช่วยเหลือ เพราะเรามากินข้าววัดครูบารู้สึกอย่างนั้นนะ ทำไงก็ได้ช่วยเหลือเล็กน้อยพอดีหลวงตาก็ก่อสร้างเราก็ถนัด ถนัดก่อสร้างถนัดทำอยู่บ้านเราก็ทำไง ทีนี้ พอทำไปทำมา มันเลยเป็นนิสัย มันต้องทำก่อนนะ กลายเป็นนิสัย มันก็ได้เกิดความเคยชินมันเลยไม่เก้อไม่เขินที่จะทำ เห็นไหม ทีนี้พอมาหาหลวงตาเนี่ย หลวงตา บอกดูลมเลย ครูบาไม่ไม่รู้เรื่องพุทโธ ไม่ได้ฝึกสมาธิมาก่อนไม่ได้ฝึกมาเลยนะ ไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลย ท่านบอกว่าไปดูลม แบบโง่ๆท่านก็บอกวิธีดูว่า ให้ดูลมยาว สักห้านาทีนะท่านบอก และก็ไปดูลมสั้น สั้นหอบเนี่ย อีกห้านาที แล้วก็ไปดูลมปกติ แล้วก็ จำที่ท่านพูด แล้วก็ไปลองทำดู ช่วงแรกๆมันก็อึดอัด ลมนี่อึดอัดนะ แปลกไหม ทั้งๆที่มันอยู่ในตัวเราเนี่ย ที่จริงแล้วมันเป็นกายกายหนึ่ง นะ ถ้าขาดกายลมเนี่ย ไอ้ ร่างกายนี้ก็ต้อง ไม่มีแล้วใช่ไหม ก็จบ อ่ะ ก็ต้องตาย สรุปแล้วเรามีสองกาย อัศจรรย์ไหม ที่พระเจ้าทรง เข้าไปค้นพบตัวนี้เนี่ย และหลวงตาเองเนี่ย ท่าน ก็สอนให้เราดูลมแบบ โง่ๆเราไม่ชอบไปถาม ว่าอันนี้เป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนี้เพราะว่าเราไม่รู้ เราไม่ได้ศึกษามาความสงสัยเรามันน้อย มันเลยเกิดประโยชน์มามองลองย้อนกลับไปดูมันเกิดประโยชน์กับครูบามาก แต่ครูบาสังเกตเห็นสิ่งที่ท่านทำ แล้วทำตาม แค่ทำตามนะ ทำไปทำมามีกำลัง ครูบาสังเกตเห็นว่า กุศลเนี่ย มันมามันมาหล่อเลี้ยงจิต สมถะ มันมาหล่อเลี้ยงกาย มันเป็นกำลังตัวหนึ่งที่มันหนุน ให้ใจเรามีร่างกายเรานี่ เข้มแข็งขึ้น เมื่อเกิดสภาวะ ใดสภาสภาวะหนึ่งขึ้นเนี่ย มันพร้อมที่จะต่อสู้ มันจะต่อสู้เลยนะ ที่ครูบาเห็นนะ ครูบาอยู่กับหลวงตามาสามปีเป็นโยม โดยเอางานก่อสร้างเป็นหลัก นะ อยู่ไปอยู่มาเนี่ยพอปีที่สามเนี่ยดูลมไปดูลมมานี่เกิดติดลม มันจับเองนะพี่คมแต่ใช้เวลาหน่อย มันจะไม่ทิ้งลมเลย นั่นแหละมันจะรู้เรื่องของตัวเองมากขึ้น แม้เท่าทุกวันนี้เนี่ยครูบาก็ยังทำงานอยู่ เห็นประโยชน์ในการทำไง เห็นประโยชน์ บางทีครูบาอาจจะเล่าไม่ค่อยรู้เรื่อง นี่แหละครูบาถึงไม่อยากออกมาพูด นะ วกวนไหม